สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับผมช่องสอปิ่นแก้วคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาไปเบิง อ่ะไปร่วมทำบุญกฐินนำเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้บุญกฐิน อ่าอยู่ที่บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิงขบวนแห่บุญกฐินเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับตอนนี้เฮาก็เข้ามาถึงขบวนแห่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เขาไปถึงขบวนแห่บุญกฐินเนี่ย น้องๆนักเรียนก็มาร่วมแห่กฐินนะครับเนาะมื้อนี้ นี่แหละครับ ขบวน กฐิน อ่าทอดที่วัดบ้านหนองกับตำบลหนองยางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือขบวน แห่นะครับเนาะ เดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือคณะครูนักเรียนนะครับเนาะนี่เพิ่นมาร่วมแห่กฐิน อ่าวัดบ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือขบวนแห่ครับ นี่แหละครับ นี่คือขบวนแห่ครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่คือขบวนแห่อากฐิน นี่แหละครับ ก็จะมีการฟ้อนรำนะครับเนาะ ผมพาเขามาเบิ่งขบวน ฟ้อนรำอยู่ข้างหลังนี่ครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องของเฮาก็เดินทางมา อ่าหลายหลายสถานที่นะครับบ่ว่าต่างจังหวัดนะครับเนาะ ก็เดินทางมา อ่าร่วมทำบุญ อ่า กฐินนำกันนะครับมื้อนี้ ทอดณวัดบ้านหนองกับตำบลหนองแยมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือ ขบวน อ่าฟ้อนรำนะครับ
เดี๋ยวเราเดินไปก่อนดีกว่าไปวัด
สำหรับพ่อแม่พี่น้องของเฮากับมีแต่ผู้แต่งตัวงามๆครับสวยๆงามๆครับมื้อนี้ นี่แหละครับ เอาเบิ่งขบวนฟ้อนรำนะครับเนาะ
โอ้ย ยูทูบเบอร์ตอนนี้โอ้แน่นอน
นี่แหละครับ
ใส มวลคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของมีสิบสองของสิบสี่
เบิ่งไปน้ำกันครับ
ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสำคัญ
มีแต่ผู้งามๆครับมื้อนี้มีแต่ผู้งามๆเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งไปน้ำกันครับ ขบวน อ่า แห่กฐินนะครับเนาะไปทอดที่วัดบ้านหนองกลับตำบลหนองแหย่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ เอาบ่ว่าหลายๆหน่วยงานเนาะครับเนาะก็มาร่วมอ่า ทำบุญ อ่ามหากฐินนำกันมื้อนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ว่า อ่าหน่วยงานอ่า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่นะครับเนาะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็เดินทางมาร่วมทำบุญนำกันมื้อนี้ครับ
สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวลคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญ
<laughs>
แถวจักหน่อยเพื่อความเป็นระเบียบ
ครับตอนนี้ขบวนอ่า
มือนี้เป็นสสสจสห
แห่กฐินก็ได้เข้ามาในบริเวณวัดบ้านหนองกลับเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ แต่เขากับอะไรแยกชนชั้นพนันด้วยกัน
นี่คือขบวนแห่ได้เข้ามา
ให้ท่านนะครับ แต่ให้เขาแถวจักหน่อยหนึ่ง
บริเวณวัดบ้านหนองกลับของเฮาแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับเข้าแถวหน่อยพ่อจัดระเบียบหน่อยที่ครับจัดระเบียบหน่อยนะครับอ่าคุณยายอยู่ข้างหลังคุณยาย
นี่แหละครับ อ่า พ่อแม่พี่น้อง ของเฮาก็มาร่วมทำบุญนำกันหลายครับมื้อนี้
เนี่ยข้าวสารยังไม่เพิ่งแจกนะข้าวสารยังไม่ได้
มากหน้าหลายตาครับ เดินทางมาไกลๆก็มาเบิดครับมื้อนี้มาร่วมทำบุญ
แจกกันน้ำแจกกันน้ำกับประกอบ
อ่ากฐินนำกันนะครับเนาะทอดที่ วัด บ้านหนองกลับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับพี่น้องเข้าแถวนิดนึงอ่าพี่น้องเข้าแถวนิดนึงครับเข้าแถวครับเข้าแถว
นี่แหละครับนี่คือ ขบวนของเฮาก็ได้เคลื่อนเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ
เข้าแถวครับ เรามีลาบครับมีลาบซื้อก็ดีนะครับซื้อมันเป็นลาบซื้อมันเป็นลาบแม้แกะตรงนี้แหละแกะแกะแกะ
นี่แหละครับ
โอเค
ครับผม
น้ำเดินมาทางนี้เลยเพราะน้ำเดินมาทางนี้
เอ่อพี่น้องครับขณะนี้ขบวนแห่ ต้นกฐินนะครับ
ประกอบ
มาถึงบน
นี่แหละครับขบวนแห่กฐินก็เพิ่นได้เข้ามา แห่รอบโบสถ์นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศ อ่ามือบุญครับมื้อนี้ มือบุญมือ อ่าเอาบุญกฐินอ่าที่วัดบ้านหนองกลับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าพ่อแม่พี่น้องของเฮาก็เดินมาเดินทางมาอ่ามากหน้าหลายตานะครับบ่ว่าแต่ อ่าต่างจังหวัดนะครับเนาะบ้านไกลเรือนเคียงครับมาเบิดครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาร่วมทำบุญนำกันครับอันนี้ก็คือมาจากอ่าอบตหนองใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ เดินทางมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่นะครับมาร่วมทำบุญกฐินมื้อนี้ อ่ามากหน้าหลายตาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศครับผม
โรงทาน
อันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือบรรยากาศโรงทาน
พร้อม
นี่แหละครับ
กินบนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อันนี้หยังเนาะนี่โรงทานหยังนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือโรงทานก๋วยเตี๋ยว อ่าจากบ้านสมเจริญเฮาแม่นบ่ สมเจริญ ฮะ
ลูกพ่อใหญ่ผมกับลูกหลาน
โอ้ ครับผมลูกพ่อใหญ่สม
ผมผม
โอ้ลูกพ่อใหญ่ผมอ๋ออ๋ออ๋อลูกพ่อใหญ่ผมเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่กับลูกหลานของเพิ่นนี่คือโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้มื้อนี้โรงทานหลายครับมื้อนี้ อันนี้บ้านตะแบกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือโรงทานบ้านตะแบกมีหยังแน่นี่
มากินตำบักหุ่งได้จ้า
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บแซ่บ
โอ้ อันนี้ตำบักหุ่ง
ปูดองกับเฮ็ดเอง
นี่ครับโรงทานบ้านตะแบกครับมื้อนี้มีส้มตำครับ
มีตำบักหุ่งใส่บักกอก
ตำบักหุ่งใส่บักกอกข้าวเหนียว
ปูดองปูดองปูหน้าเฮ็ดเอง
โอ้ปูเนาะปูดองปูหน้าเฮ็ดเองอ๋อแซ่บแม่นวะอ่านี่แหละครับ คือบรรยากาศอยู่โรงทานครับมื้อนี้
มาเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
ครับผม อันนี้อีก หนึ่งครับคือโรงทานหยังเนาะครับนี่ ฮะลูกชิ้นเนาะอ๋อนี่ครับนี่คือลูกชิ้นครับ
ของกลุ่มแม่กลุ่มสตรีกลุ่มสตรี
กลุ่มกลุ่มสตรีจากไหนครับ
น้องใหญ่
อ๋อกลุ่มสตรีอ่าน้องใหญ่ครับผมนี่คือ
กลุ่มสตรีตำบลหนองใหญ่กลุ่มสตรีสิบหกหมู่บ้านตำบลหนองใหญ่
อ่า ครับผมครับผมกลุ่มสตรีคือภายในตำบลหนองใหญ่นะครับเนาะวันนี้เป็นลูกชิ้นครับผมนี่ครับบรรยากาศโรงทานครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เบิ่งไปน้ำกันครับ โอ้ มากหน้าหลายตาครับแน่น เขาพอถึงอันนี้เป็นโรงทานยังครับนี่
ตะโก้
อ๋อตะโก้ครับมื้อนี้เป็นโรงทานตะโก้ครับจากคุณแม่ยุพินวรศรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าแสงอาจจะบ่พอนะครับพ่อแม่พี่น้องคือ อยู่ในอ่าศาลานะครับเนาะแสงอาจจะบ่พออาจจะมืดไปหน่อยนึงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ โอ้แน่นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โรงทานของเฮามื้อนี้ อ่ามาเบิ่งโรงทานนี่ครับ นี่หยังนี่ครับโรงทานหยังน้อนี่
บุรีรัมย์
ฮะ ยำมะม่วงบ่ อ๋อยำมะม่วงครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อันนี้ลาบหมูเนาะเอามาจากไหนครับนี่ มาจากบุรีรัมย์ครับนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมทำบุญโรงทานด้วยกันครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ นี่คือโรงทานนะครับเนาะ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเพิ่นก็มาร่วมทำบุญนำกันครับอันนี้เป็นลาบหมูข้าวเหนียวนะครับเนาะเอออร่อยอร่อยอ่ามียำมะม่วงด้วยครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศครับผม
ดูยอดของพ่อแม่ซ่อนโม่ทอง
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
สามหกเจ็ดศูนย์
มาจากบุรีรัมย์เหมือนกันค่ะ
จากบุรีรัมย์บุรีรัมย์เหมือนกันเนาะเป็นข้าวสารอาหารแห้งป่ะครับนี่
จ้า
อ๋อนี่แหละครับ
แม่ซ่อน
อ๋อมีลาบมีก้อยโอ้มี มีอันนี้เป็นอาหารแห้งเนาะ ครับนี่ครับเดินเป็นโรงทานเดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศครับผม พ่อแม่พี่น้องของเรามาร่วมทำบุญนำกันหลายครับมากหน้าหลายตาครับบ่ว่าแต่ไกลไกลครับ บรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศภายในโรงทานเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงอีกหลายเจ้าอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสถานที่ อ่าบ่พอนะครับเนาะ ก็คือยังลงบ่ทันเบิดก็มีครับโรงทานของเฮามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องของเฮาใจบุญครับใจบุญสุนทาน ก็ได้มาร่วมทำบุญนำกันนะครับเฮ็ดโรงทานนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศครับ
คือ คนกินเงินนี่ก็เคาะปลุกเสกเลยเด้อ
บรรยากาศโรงทานครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศในโรงทานครับ
ดูเปิดเปิดเปิดกระเป๋า
นี่แหละครับในอาคารครับ
ต้นไม้เมติลูกไม่ใช่ไม้
บรรยากาศโรงทานครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โห
สวนอะไรเราไปเคาะไม้เคาะ
มากหน้าหลายตาเหลือเกินครับ
เออให้เกิด
เต็มไปหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้เกิดขึ้นเกิดให้เราได้เกิด
นี่แหละครับ
โบราณนะท่านเป็นปักขละปฏิภาณ
อันนี้เป็น
ธนสารสมบัติจงเกิดมีแก่พวกท่าน
โรงทาน โรงทานขนมดอกบัวครับจากเจ้สาย
ทุกทุกคนเออ
เจ้สายทองสายสีวงศานะครับเป็นขนมดอกบัวนี่ครับ
ญาติโยมถูกรางวัลที่
นี่คือขนมดอกบัวครับ
หนึ่ง ขอขอหลานหนึ่งเด้อ
นี่คือ อ่า
ที่มาเขียนสังกะสีใหม่หนึ่งฝา
เจ้ทองสายสีวงศาครับเพิ่น
เออ
เมื่อนี้เพิ่นได้
เออ รับพรต่อไป
มาเฮ็ดโรงทานขนมดอกบัวคือกันครับ
ญาติน้ำอุทิศส่วน
นี่แหละครับ
กุศลผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือญาติโยมให้ผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดที่จากเราไป
นะคะที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่
ครับตอนนี้ก็เป็นการ เสร็จสิ้นพิธีแล้วครับเนาะมื้อนี้ก็ทางศาสนาก็คือเพิ่น
ของกลุ่มสตรีทั้งสิบหกหมู่บ้านนะคะก็ต้อง
ได้ถวาย อ่ากฐิน อ่าแด่พระภิกษุสงฆ์
ชาวบ้านนี่นะคะดีใจนะคะวันนี้จะเห็นชาวบ้าน
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณตาคุณยายนะคะพี่ๆน้องๆนะคะได้มา
นี่แหละครับ บรรยากาศ บุญกฐิน
ทำบุญร่วมกันแต่ละที่นะคะ
อ่าที่วัดบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอศึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง
ดีใจทุกที่เลยในตำบลหนองใหญ่
นี่คือบรรยากาศครับ
หลายๆที่นะคะ
ช่วงอ่า
เงินวันนี้ก็ได้ได้มากเลยนะคะ
สุดท้ายนะครับเนาะคือเป็น
สองแสนแปดหมื่น
ที่เพิ่นถวาย
สามพันหกร้อยยี่สิบบาท
กฐินแด่พระภิกษุสงฆ์เรียบร้อยครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ อ่านี้แล้วก็โชคดี ทุกท่านเลยนะคะอ่ะก็ขอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ แม่ยอดนะครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ กล่าวขอบคุณญาติพี่น้องที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะครับในนาม กรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านหนองกับตะแบกสมเจริญก็เช่นเดียวกันครับกราบขอบพระคุณญาติพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกล บ้านใกล้เคียงบ้านเสนียนติดกันนะครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอิ่ม
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิได้ปลดเอาอ่าเป็นรูปตะขาบนะครับเนาะเป็นรูปจระเข้หรือว่าแคนะครับเนาะเพิ่นก็สิได้
เชิญญาติพี่น้องได้รับประทานอาหารที่โรงทานก่อนนะครับ
ปลดเอาไปอ่าเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
วันนี้มาร่วมงานบุญอิ่มบุญแล้วก็ต้องอิ่มท้องนะครับ
นี่แหละครับ นี่คือ
ขอบคุณโรงทานนะครับ
บรรยากาศครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับนี่คือ อ่า ช่วงสุดท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือผู้เฒ่าเพิ่นสิได้ปลดเอาไอ้เป็นรูปตะขาบรูปจระเข้ นี่แหละครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม
สำหรับโรงทานนะครับที่มา เปิดโรงทานในวันนี้นะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่สมทวินจันทร์ส่องแสง
ครับมื้อนี้เฮาก็อิ่มบุญไปนำกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาได้มาร่วมทำบุญ
กลุ่มสตรีตำบลหนองใหญ่ นำโดยท่านประธาน
อ่ากฐินนำกันนะครับ
ที่ปรึกษานะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้
ก็อิ่มบุญกันไปสู่ผู้สู่คนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ยังพูดที่ชื่อจริงมาบริการพี่น้องนะครับ
ที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณกราบนมัสการขอบคุณหลวงพี่แทนพร้อมญาตินะครับก็เตรียมโรงทานมาเช่นเดียวกัน
ความเจ็บใจได้ความไข้ใหญ่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
คุณปราณีตุ้มนอกพร้อมครอบครัวคุณกร
เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
สมเจตนาพร้อมญาติ
ร่ำๆรวยๆสุขูสุขคนนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อิ่มบุญไปนำกันครับผม
คุณประพันธ์สาคร โรงทานจากสนามช้างอารีนาตลาดไนท์นพเก้านะครับคุณหนานะครับพร้อมทีมงาน
สวัสดีครับ
พอมีมาเพิ่มเติมนะครับ
แซ่บบ่
จากยอด สองแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบ บาทมาเพิ่มเติมคุณนวลจันทร์ศรีราชเนี่ยห้าร้อย
แซ่บคัก